สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เพื่อนมิตรสหายลูกหลานทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องคนเปลี่ยนชีวิต Channel คือเก่าล่ะครับ ปกติคือเก่า เกลือไก่เกลือกาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เต็มเลยไก่น้อยมาถ่ากินเนื้อพี่น้องเอ้ย ปล่อยเพิ่นว่านนี่ครับ ขังไว้กลางเว้นแล้วก็ยามแลงมาปล่อยเบิ่งง่องมึง คาดว่าสิได้ขังไว้อีกแล้วแนวนี้คือ พอตรถมาจอดก็มา เต็มเลยมาหุ้มล้อมเต็มเลย ย่านรถเหยียบเอาอยู่ดอกจักมือเอา เต็มเลยมาถ่ากินเหยื่อ มื้อนี้ก็ปกติคือเก่า อัน หน้านะครับเพิ่นบ่ได้หยุดมาเพิ่นว่าติดธุระด่วนเพิ่นว่า เลยสิเป็นอาทิตย์หน้าเพิ่นติจังสิได้มา ช่วงนี้ก็สิได้มาคุมเองปกติคือเก่าเสาร์อาทิตย์ก็ได้ คือสุดเสาร์อาทิตย์ก็สิมีหน้ามาเปลี่ยน แต่อาทิตย์นี้ก็ บ่มีแล้วก็สิได้มาคุมเองเสาร์อาทิตย์ ก็สิได้ไล่ไก่น้อยลกเขาลกคือเก่าล่ะครับ มัน มากวนซะเหลือเกิน มื้อนี้ก็บ่สายปานใดดอกพี่น้อง มื้อนี้ แต่ก็มีแดดแต่เช้าเลย ไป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 กินเนื้ออยู่หุ่นไป เดี๋ยวเพิ่งตีหมอเด้ มัน มากวนจังซี่ล่ะสิได้ขังมันไว้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำรถแล่นมาน่ะน้ำมันมาหุ่ม พูนออกไปฮอดทางประตูเข้าสวนนู่นครับ ได้ขังไว้คือเก่าล่ะ พูน แดดนี่ขึ้นสูงครับ ช่วง ก็สิมีแต่แดดแต่แรงนะครับบัดนี้ พายุนี่คือสิได้ออกแล้วคือ อยู่บ้านประกาศหยังว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหยียบขาไก่พี่น้องเอ้ย มันมาวนหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคน ที่ยังติดตามให้กำลังใจกันอยู่ครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอันวิถีชีวิตบ้านๆเฮา เหลือแต่ไก่แต่กาอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ทันได้ไปทางอื่น ไก่ตีพวกนี้ก็บ่ได้ ใส่โลกแหมใส่กรงแหม ล้อมันเข้าโลกพี่น้องเอ้ย ตัวใดบ่เข้าก็สิได้ไปไล่มันล่ะคือ อืม เรียบร้อย โว้ย จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาไอ้ขาตั้งกล้องมานำ มันบ่ถนัดปานไหน นี่ละ ก็ จังซี่ครับวิถีบ้านๆเฮา จังได๋ก็ขอบคุณครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่ติดตามกันอยู่ครับ เอาขอตัวก่อนนะครับพี่น้องเฮ็ดเอาไก่ก่อน สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผม